เบื่อสัตว์อะไม่อยากอยู่แล้วประเทศไทยอะแม่งหาความจริงไม่ได้ ไม่ว่าจะบัวขาวตัวดำ ซีอิ๊วขาว สีดำ เข้าห้องสมุด แม่งก็มีแต่หนังสือ ปวกถั่วเขียว ได้ถั่วงอก พอจะรีดผ้าเว้ย ก็ใช้เตารีด แต่ทำไมกูได้รีดเอง ไปสั่งน้ำบอกโอเลี้ยง ทำไมกูต้องจ่ายเอง และอีกเรื่องที่ทำกูเฟลมาก กูกะเวลา24 ชั่วโมงนะเว้ย คือยางกูแตกเว้ย รถมอไซค์ยางแตก ไปปะยาง แม่งทำไม่ถึง5 นาที แต่ป้ายเขียนปะยาง24 ชั่วโมง กูสั่งข้าวราดแกง ป้ายก็เขียนข้าวราดแกง แต่พอเสร็จได้แกงราดข้าว เฮ้ย อะไร ประเทศไทยนี้มีความจริงหรือเปล่า สั่งข้าวต้มมัด <laughs> ได้ข้าวเหนียวห่อกล้วย กูสั่งผัดไทยกุ้งสด เสือกได้ผัดไทยกุ้งสุก คืออะไร กูสั่งนมเย็น ได้นมใส่น้ำแดง ม.ศรีปทุมอยู่กรุงเทพ ม.กรุงเทพอยู่ปทุม จะแดกส้มตำ <laughs> ได้มะละกอตำ และสุดท้ายนะ ตอนมีชีวิตอยู่ ที่ที่กูชอบก็ไม่ให้กูไป แต่พอกูตาย ดันบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบ